สวัสดีครับ เริ่มกันแล้วนะครับกับงานรักเหลืองจันทร์ครับ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ เข้ามาดูที่โกดังแปะออนได้ครับ
บูธบูธเราอยู่ที่
ที่ อ่า ไอหก
ไอ หก
นะครับหน้าโซนต้นไม้เยอะๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่อยู่หน้าตึก
ออกจากลานจอดรถมาเดินตรงเข้ามาก็จะเจอเราเลย
ซ้ายมืออยู่กลางๆนะคะค่ะ
ใช่ครับผม ก็ด้านหน้า
ในงานมีอะไรบ้าง
จะชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
เราจัดโปรโมชั่นคันนี้เลยแรงๆนะครับ
ใช่อ่ะเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวดูราคานี้เลย
ไม่เคยมีราคานี้มาก่อน
ราคานี้นะคะ เห็นเห็นสิบแปดแรงเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์อะไรคะคุณตี
นี่ครับ สิบแปดแรงครับ อ่า คันนี้เป็นมาซาโอะ สิบแปด แรงเครื่องยนต์คาวาซากิครับ
เครื่องยนต์คาวาซากินะคะ บูธโกดังแปะออสค่ะ
นี่
อ่า มาถึงอีกคันหนึ่งเป็น
เป็นคันนี้ครับ เป็น
โอเรต
โอเล็ก อาร์ เอ็ม เก้าสิบห้า เครื่องคาวาเหมือนกัน สิบแปด แรง
ค่ะ เครื่องคาวาค่ะ
ครับผม คันนี้แสนนิดๆ
คันนี้
แสนนิดๆนะครับ
อ่าคันนี้ราคาอย่าตกใจนะ
เข้ามาต่อรองกันได้เลย
อ่า
นะครับ
มาต่อรองได้เลย แล้วอีกคันหนึ่งล่ะ
อีกคันนึง นี่ครับ
สูงสูงเลย
รถกระเช้าครับ
สูงประมาณเท่าไหร่คะคุณตี
สามจุดห้า เมตร ไม่รวมตัวคน
อ่า สูงสามจุดห้าเมตรนะคะ
นะครับเข้ามาดูได้
วัดจากฐานกระเช้าสีดำๆนะถึงพื้นนะคะ
ใช่เข้ามาลองเทสนะครับ
อันนี้ยังสูงไม่ถึง
ได้ที่ร้านทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ
โอเค
อ่ะ ไปต่อด้านในเรามีขายอะไหล่ด้วยใช่ไหมคุณตี อะไหล่มีอะไรบ้าง
ใช่ครับใบมีดตัดหญ้าครับ ถ้าเกิดว่าเป็นใบมีดธรรมดานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเหล็กเหนียวชุบแข็งอีกทีหนึ่งทั้งเซ็ตเลยทั้งใบมีดทั้งถ้วยทั้งน็อต
ค่ะ ค่ะ
งานนี้ผมขายแค่พันห้าเอาไปเลย
อ่า รวมทั้งน็อตด้วยเหรอคะคุณตีมีอะไรบ้างหนึ่งชุด
ครับผม ใช่ทั้ง หนึ่งชุดมีใบมีดหนึ่งคู่
อ่าแล้วก็มี
มีถ้วยหนึ่งคู่
ถ้วยอ่ารองน็อตใช่ไหมคะ แล้วก็น็อตสองคู่
มีน็อต หนึ่งคู่นะครับ
ใช่
ทั้งชุดครับหนึ่งชุด
อ่า แล้วคุณตี แล้วถ้าเกิดว่าเป็น อ่า เป็นในส่วนของใบตัดหญ้าอีกอันหนึ่งล่ะ
ใบตัดหญ้านะครับ
ใบตัดหญ้า
ตัวนี้เป็นใบตัดหญ้าที่เป็นใบวายนะครับ
ใบวาย อ่าใบวายขายเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เราขายอยู่ที่ใบละเจ็ดร้อย
ค่ะ โอเค
ครับผม
ไป เราไปดูอันต่อไปกัน
มาดูด้านในครับ
ค่ะ คันต่อไปเป็น
เป็น โอเล็ก อาร์ เอ็ม เก้าแปดศูนย์ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
แรง
ยี่สิบเอ็ด แรงเครื่องยนต์คาวาซากิ
ครับคันนี้ก็แสนต้นๆนะครับ คันนี้ผมขายแสนต้นราคาพูดคุยกัน
ค่ะ อ่ะไปที่มาซาโอะเอ้ย
อีกหนึ่งคัน
มารุยาม่าค่ะ
มารูยาม่า คันนี้ยี่สิบสองแรง
คันนี้กี่แรงนะ ยี่สิบสอง แรงค่ะ
แสนกลาง แสนกลาง
แสนกลางๆอ่าไปดูไปดูรถตัดหญ้ากันก่อนเนาะ
เข้ามาดูได้มาลองเลย
รถตัดหญ้าคันนี้เป็น
โอเล็ก อาร์ เอ็ม เก้าห้า สิบแปดแรง
ค่ะ
แสนต้น
เครื่องยนต์เครื่องยนต์
เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์คาวาเหมือนกัน
อ่า โอเคค่ะ
ครับอีกหนึ่งคันมาซาโอะ
อันนี้เป็นมาซาโอะ มาซาโอะราคาเดียวกันกับหน้าบูธเลยใช่ไหมคุณตี
เป็นสีเขียว
ราคาเดียวกันกับหน้าบูธเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพั
อ่า
น ลองแล้วถูกใจ เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้อีก
ยกไปได้เลย ค่ะ มีแถมใบมีดเหมือนเดิมไหม
นะครับ
เราแถมใบมีดไหม
เอ่อละราคาเราขนาดนี้แล้วอะ
อ่า
ราคาเราถูกถูกมากนะ งานปีนี้เราเราจัดแบบถูกมากนะครับ
ใช่ ค่ะมาอุดหนุนกันได้ที่บูธนะคะ
ได้ครับผม
แล้วเราก็มีกระเช้าอีกหนึ่งตัวด้านใน
ด้านในนะครับแล้วก็
เที่ยวนี้มาถึงรถพ่นยาคันเล็กๆสองคันของเราที่เราเอามา
รถพ่นยาคันนี้เป็น หกร้อย ลิตรครับ
ค่ะ
เป็น สี่ ดับเบิลยู ดี สี่ ดับเบิลยู เอส Power
ค่ะ
ขับ สี่ เลี้ยว สี่ ล้อนะครับ
เป็นรุ่นหกอะไรนะคุณตี หกเจ็ดหนึ่งค่ะ
หกเจ็ดหนึ่งเอฟ เอส
เป็นหกร้อยลิตรนะคะคันนี้แรงๆเลย
นะครับ ใช่ เครื่องยนต์ สี่ สูบ
ค่ะ
ปั๊ม เก้าร้อย
อ่า ประมาณนั้นแล้วก็มาถึงอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆเลยค่ะ
ครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งสำหรับสวนขนาดเล็กนะครับ
เหมือนมดแดงตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ
เป็น
ห้าร้อยลิตร
เคียวลิตรนะครับห้าร้อยลิตรรุ่น ห้าสี่สาม เอฟ
ค่ะ
นะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบปั๊มเจ็ดร้อยนะเห็นเล็กๆอย่างนี้พ่นได้สูงมากนะครับ
ค่ะ อ่ะ สิบเมตรขึ้นแน่ๆสิบ
สิบเมตรขึ้นแน่นอน
ค่ะ โอเค
ครับผม เรียนเชิญครับทุกคนครับที่บูธโกดังแปะอ๊อดครับ
มาดูหน้าบูธก่อนเลยค่ะ
ไอ หกครับผม
หน้าบูธนะเดี๋ยวมาดูกัน
มาเข้ามาเที่ยวกันก่อนครับเดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้
อ่า ค่ะ
นำเสนอคันนี้จริงๆ เก้าหมื่นห้าพัน
ซ้ายขวานะคะ
เราไม่เคยเปิดราคานี้เลยนอกจากงานนี้เท่านั้นนะครับ
มาจากทางนี้นะคะ โอเค มาบูธนี้ จะเจอเราอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเค
แล้วเจอกันที่งานรักเหลืองจันทร์ สิบสามถึงยี่สิบสองนี้ครับสวัสดีครับ
ยี่สิบสองนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ